สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านที่ได้เข้ามารับฟังคลิปในช่องของ Smile Payakorn นะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ แล้วก็จะมีการใช้ไพ่มาร่วมประกอบคำทำนายด้วย ในคลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะมาบอกจุดเด่นของแต่ละลัคนาราศีว่า อะไรที่ถือว่าเป็นความโชคดี ส่งท้ายปี 2567 ดาวหลายดวงได้ทำการทิ้งทวนก่อนที่จะเข้าสู่ศักราชใหม่นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ปีพุทธศักราช 2568 แต่ละลัคนาราศีจะได้พบเจอสิ่งดีๆในด้านใด หรืออาจจะมีสิ่งที่เรียกว่าโอกาสทองของคุณในด้านใด เชิญรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะในช่วงโค้งสุดท้ายของปี 2567 ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ปี 2568 สมัยมองว่ายังมีอิทธิพลการทิ้งทวนของดวงดาวที่จะส่งผลต่อตัวคุณนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะและลักษณะของดาวพระอาทิตย์นะคะก็จะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความเป็นผู้นำความเฉิดฉายการเป็นหนึ่งการไม่ยอมใครไม่ยอมก้มหัวให้ใครอาจจะเป็นในแนวของความดื้อรั้นที่มีแทรกเข้ามาบ้างในส่วนลึกๆของจิตใจของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะและในช่วงนี้นะคะยิ่งเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้ชาวสิงห์ค่อนข้างที่จะได้ทำอะไรตามใจตัวเองนะหลายคนวางแผนการท่องเที่ยวหลายคนวางแผนที่จะปาร์ตี้สังสรรค์หรือบางคนวางแผนที่จะซื้อบ้านซื้อรถหรือบางคนวางแผนที่จะลาออกจากงานเพื่อที่จะย้ายที่ทำงานใหม่ เรื่องที่คุณวางแผนสมัยต้องบอกเลยนะคะว่าจะมีคนขัดแย้งต่อการวางแผนของคุณไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งถ้าไม่ใช่คนในครอบครัวก็จะเป็นญาติพี่น้องหรือว่าเป็นเพื่อนที่มองว่าเขา มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับคุณน่ะที่คุณเลือกตัดสินใจที่จะลาออกจากงานสมมุตินะคะแต่ว่าคนรอบข้างก็จะแบบออกทำไมทำไมถึงได้ออกทำแบบนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่ความรู้สึกของคุณคือคุณอยากจะเปลี่ยนแปลง ชาวลัคนาราศีสิงห์คะสมัยต้องยกดาวพระอาทิตย์มาอธิบายก่อนเพราะว่าจะบอกลักษณะนิสัยของคุณว่าบางทีคุณจะมีความหัวดื้อหัวรั้นแทรกอยู่ในนั้นและคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงแต่ไม่ได้หมายความว่าชาวลัคนาราศีสิงห์จะเป็นคนที่ประมาทนะคุณเป็นคนที่รอบคอบนะคะคุณเป็นคนที่วางแผนละเอียดวางแผนแล้ววางแผนอีกคิดแล้วคิดอีกซึ่งสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณประมวลแม้ว่ามันจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดแต่มันเป็นสิ่งที่คุณตัดสินใจแล้วมันเป็นสิ่งที่คุณเลือกแล้วเพราะฉะนั้นจุดเด่นในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้ทำในสิ่งที่คุณอยากทำจริงๆนะคะสิ่งที่คุณอยากทำมันเป็นไปได้ทุกเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นการเปิดใจคบหาดูใจกับคนคนนี้ซึ่งบางทีเพื่อนก็ไม่เห็นด้วยหรือตัดสินใจในการออกจากงานเพื่อที่จะหางานใหม่ในอนาคตซึ่งบางทีคนในครอบครัวก็ไม่ได้เห็นด้วย หรืออาจจะเป็นการตัดสินใจที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวคนเดียว ลองใช้ชีวิตคนเดียวดูสักพักหนึ่ง ซึ่งคนรอบข้างก็จะมองว่าแปลกๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการตัดสินใจตามความต้องการของตัวเอง คุณจะได้เลือกได้ตัดสินใจในสิ่งที่คุณอยากทำจริงๆ ไม่ได้เจาะจงเลยนะคะว่ามันเป็นเรื่องใดเรื่องเงินเรื่องงาน เรื่องความรักความสัมพันธ์ เรื่องการเดินทาง หรือเรื่องผู้คนอะไรก็ตามแต่สิ่งที่เด่นชัดอย่างมากมันอยู่ที่จิตใจของชาวลัคนาราศีสิงห์ คุณอยากไปเจอใคร คุณก็ไปเจอ คุณอยากไปสถานที่ใด คุณก็ได้ไป คุณอยากจะไปทำอะไรเพิ่มเติม คุณก็ได้ทำอะไรเพิ่มเติม คุณอยากจะย้ายงานเปลี่ยนงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้ย้ายงาน นะคะ หรือบางทีคุณอยากจะมีเงินเก็บมีเงินก้อน คุณอยากจะรักษาเงินก้อนนี้ไว้ มันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปตามนั้น มันใกล้กับเป้าหมายที่คุณวางไว้มันเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์หลายคนหลายท่านมีความสบายใจกับสิ่งที่คุณเป็นด้วยซ้ำ แต่คนรอบข้างคนอื่นเขาไม่ได้คิดแบบคุณ มันเหมือนกับว่ามีความคิดเห็นที่แตกแยกจากคนรอบข้างอยู่เหมือนกันนะคะ สมัยต้องบอกเลยว่าบางทีมันอาจจะมีการเสียความรู้สึกเกิดขึ้นบ้าง หรือมีการบาดหมางเกิดขึ้นบ้าง แต่ขอให้คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณตัดสินใจนั้น ขอแค่ว่าอย่าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนแค่นั้นเอง นะคะ มันเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะได้ทำตามใจตัวเองมากขึ้น คุณจะได้ทำตามเสียงเรียกร้องของหัวใจคุณอย่างแท้จริง สมัยมองว่ามันเป็นจังหวะที่ดีนะคะ มันเป็นเรื่องโดดเด่นนะ ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็กล้าคิดกล้าตัดสินใจเพื่อตัวเอง โดยที่คุณไม่ต้องแคร์ความรู้สึกของใคร นี่แหละค่ะ เป็นช่วงที่จะเกิดขึ้นต่อดวงชะตาของคุณในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้ และความรู้สึกเหล่านี้มันจะยังยืนหยัดกับตัวคุณไปจนถึงปีหน้าด้วยนะคะ แต่การที่คุณรู้สึกแบบนี้ สมัยต้องขอบอกอย่างนี้นะว่ามันไม่ได้รู้สึกแบบนี้ตลอดไป มันจะมีบางช่วงที่ดาวอ่อนแรง ดาวแกว่ง ความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองของคุณก็เกิดขึ้นได้ คุณอาจจะรับฟังคนอื่นมากขึ้น หรือทำตามที่คนอื่นแนะนำมากขึ้นก็เป็นไปได้ แต่อารมณ์ของคุณในช่วงนี้คือคุณจะทำตามใจตัวเองมากขึ้นนั่นเอง อยากทำอะไรก็ได้ทำ อยากตัดสินใจเลือกแบบไหนก็ได้เลือกนะคะ ได้ทำตามเสียงเรียกร้องของหัวใจของคุณนั่นเองนะคะ นี่คือจุดเด่นนะสำหรับประการต่อมาค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์สิ่งที่คุณจะได้รับในช่วงโค้งสุดท้ายของปี 2567 ก่อนก้าวเข้าสู่ปี 2568 นั่นก็คือเรื่องของการงาน ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีความมั่นคงในแง่มุมของการงานมากขึ้น สมัยต้องขอพูดในกรณีของคนที่ไม่ได้ย้ายออกจากงานเก่านะคะ ขอพูดในกรณีของคนที่มีงานหลักงานประจำทำอยู่แล้วนะ หรือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการคนค้าขายแบบนี้นะคะ จะมีความมั่นคงที่ชัดเจนมากขึ้น คุณจะเจอลู่ทางที่ใช่ คุณจะได้รับโอกาสที่ดี มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยจุนเจือคอยเกื้อกูลโอกาสที่ดีให้กับตัวคุณ และชาวลัคนาราศีสิงห์หลายคนหลายท่านคว้าโอกาสนั้น แล้วมันทำให้คุณได้เฉิดฉาย มันเป็นช่วงจังหวะที่ผู้คนรอบข้างตัวคุณยอมรับ คุณจะมีชื่อเสียง มีความโดดเด่นเป็นที่รู้จัก ชาวลัคนาราศีสิงห์ถ้าได้ทำงานเกี่ยวข้องกับการพบปะกันเข้าสังคม การออกสื่อออกหน้าออกตา หรืองานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ จะเป็นมุมที่ดีอย่างมากนะคะ ในระยะนี้ สมัยมองเลยนะว่าตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้น นะคะ จะไม่ได้สั่นคลอน จะมีความรู้สึกมั่นใจในสถานะของตัวเองนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์จะกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก คุณมีเกณฑ์การตัดสินใจในเรื่องของการงานนะคะ ขอเสริมหน่อยนะสำหรับใครที่ลาออกจากงานแล้วเตรียมจะหาที่ใหม่ ขอให้คุณมองหาที่ใหม่ก่อน ก่อนที่จะลาออก ก่อนที่จะทำเรื่องลาออกต้องยืนยัน confirm กับที่ใหม่ก่อนนะคะ อย่าคิดว่าไปหาเอาดาบหน้า อย่าคิดว่าไปหาน้ำบ่อหน้า แบบนั้นมันยังอันตรายอยู่นะคะ เพราะในช่วงสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้อะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะ แต่ถ้าคุณตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าคุณอยากจะออก คุณก็เตรียมหาที่ใหม่ได้เลยนะคะ วางแผนการสมัครงานยื่นเรซูเม่อะไรไปได้เลยนะคะสำหรับคนที่ต้องการจะออกจริงๆ ไม่ได้ห้ามไม่ได้ขัดกันนะคะว่าห้ามออกนะ แบบนั้นไม่ใช่ ขอให้คุณทำตามใจตัวเองเถอะ แต่ว่าการคิดทำตามใจตัวเอง คุณต้องไตร่ตรอง คุณต้อง คิดหน้าคิดหลังมาแล้วนะคะ มีการทบทวนกับตัวเองมาแล้วนะคะ ไม่ใช่ทำตามอารมณ์นะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ขอเสริมในเรื่องของการงานนะคะ งานคุณจะมีความมั่นคงอย่างที่สมัยได้บอกไป และมีโอกาสที่คุณจะเจอกับช่องทางใหม่ๆ ลู่ทางใหม่ๆ ที่จะนำพาตัวคุณไปสู่ความเจริญก้าวหน้า บางคนมีงานหลักงานประจำทำอยู่แล้ว ก็มีอาชีพเสริมเพิ่มเติมเข้ามาทำให้คุณมีรายได้หลายช่องทาง นะคะ เมื่องานมันดีเงินจะดีตามสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์และในช่วงโค้งสุดท้ายเนี้ยคุณอาจจะมีไอเดียอะไรแปลกๆทำให้คุณได้ต่อยอดได้พัฒนาเกี่ยวกับด้านการงานของคุณก็ได้ บางคนเอาเทคโนโลยีเอา AI เข้ามาใช้เอาออนไลน์เอาสื่อโซเชียลมีเดียเข้ามาปรับกับการทำงาน ก็ส่งผลดีต่อด้านการทำงานให้กับตัวคุณเป็นอย่างดี สมัยมองว่าโดดเด่นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมั่นใจในตัวเอง กล้าคิดกล้าตัดสินใจทำตามใจที่ตัวเองเรียกร้องมากขึ้น แล้วก็ความโดดเด่นในเรื่องของการงานที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้รับในช่วงโค้งสุดท้ายนี้นั่นเองค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวสิงห์ท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ